เย็นวันพฤหัสพี่น้องครับ ว่าสิไลฟ์สดเน็ตบ่ผ่านพี่น้องครับ ฮอดแล้วเด้อพี่น้องครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมอยู่บ้านผมก็ออกมาเบิ่งเบิ่งไลฟ์สด อยู่จังหวัดเชียงราย เรือคุณเอกพันธ์ล่มเด้อพี่น้องเด้อนักข่าวอมรินทร์ลอยไปกับน้ำแต่ว่ามีชูชีพอยู่แต่ว่าบ่ฮู้เป็นตายร้ายดีจังไดเด้อพี่น้องครับ เอาก็ถือว่าให้ปลอดภัยทั้งสองท่านเรือลำเนี่ยมัน เขามากู้ภัยนะ กลายเป็นต้องผู้ประสบภัยเองครับผมอยู่จังหวัดเชียงราย เท่าใดนี่เขาให้เท่าใดล่ะ สองหมื่นแปดบ่ เท่าใดล่ะอีพ่อ ใส่ของผู้ใด
จิมมี่บ่ ไอ้ที่ โอ้ยดาบมันใหญ่ครับ
ตัวบักใหญ่เลยว่ะ ตัวนี้เด้อพี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้ออีสมปอยหน่อยงัวเขาหลายมีพี่น้องครับมื้อนี้เวียดก็เต็มสนามคือเก่า เวียดมันมาแต่มันก็ซื้อถือนะพี่น้องครับอ้ายน้องเฮาแต่ว่ามันซื้อมันเข้าอยู่แต่มันซื้อถือถามเมื่อกี้นะ แต่ลองไผตัวนี้หึ ไผ เพิ่นว่าห้องสองแปด มันแพงไปเพิ่นว่า เอายังไปเลย
ตอนนี้ครับ หาแบบไหนล่ะ
เออเออตัวนี้กันเด้อ นี่เบิ่งตัวนี้แม่สาวน้อยเท่าไรล่ะ พี่ ทักบาทตัวนี้ สิบแปดบ่ นี่สูงเมตรสี่สิบกว่า นี่งัวแม่สาว เพิ่นงูเลี้ยงไว้นี่เนาะ เวียดมาให้เท่าไรล่ะเวียดเวียดมันถามบ่ เวียดมันซื้อบ่
เออมันไหน
มันให้ถือกันบ่ ให้หมื่นสี่เจ้าเจ้าหมื่นแปดพันห้า บ่ได้กันเนาะ เอา หมื่นแปดพันห้า แต่เวียดให้หมื่นสี่ โอ้พ่อขายน้ำมันรถเนาะ พอมีกำไรแน่ เอามาจากตัวมาเนี่ย สี่ตัวบ่สองตัว ตัวนี้แม่สาว มันได้จักเดือนจักยามหน่อยพี่ สองปีกว่ามีลูกมายังนี่ มีลูกแล้วบ่ มันจะฟังยังนี้ตัวผู้เท่าไรนี่ไอ้ ตัวผู้น้อยเท่าไร ตดลงใหม่แล้วเว้ยผู้น้อย หมื่นห้าร้อย หมื่นห้าร้อยเด้อตัวนี้
เตะหมอแห้งหลายเตี้ย เตะข้อหมอคือเว้ย
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้าเด้อพี่น้องครับเอาเบอร์มาเรียกใส่มา เบอร์มาเบอร์มา ศูนย์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ฮะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
แปดสามศูนย์ห้า
แปดสามหนึ่งหก
แปดสามศูนย์ห้า
แปดสามศูนย์ห้าหมื่นแปดพันห้าตัวนั้นหมื่นกับห้าร้อย ตัวนี้หมื่นกับห้าร้อยเด้อตัวนี้ มือนี้เวียดเขาอุ้ยตามผลเอา เวียดมากพี่น้อง เอาไล่ทีเดียวเลยพี่น้องไล่ไล่ว่าผ่านพี่น้องบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นสัญญาณไหม เดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องใหม่อยู่ เบิ่งทางปกตินี่แหละเดี๋ยวสิสิกลับบ้านสิเอาครับครึ่งชั่วโมงก็สิกลับบ้านไป เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งน้องกันนะ เรือล่มเด้อพี่น้องเรือคุณท็อป คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ เอกพันธ์ล่มอยู่จังหวัดเชียงรายของไร่สดเมื่อกี้เนี่ยล่มแต่ว่านักข่าวอมรินทร์นี่บุ้งไปไปน้ำน้ำนั่นแหละครับว่าจังสิพอว่าพอ กู้ภัยแล้วกลายเป็นเจ้าของประสบภัยเองมาที่นี่ ครับ ได้ละได้ละ
แพง บักดำหน่อยจะบาทแพง แพง บักดำหน่อยจะบาทมาถาม
แม่ลูกได้นี่ ฮะ <laughs> ลูกมันสี่พันห้านั่นสาวไหนเพิ่นถามอยู่ ลูกมันสี่พันห้า สี่พันห้าป่ะแม่มันเท่าไหร่ หมื่นกับ หมื่นกับห้าร้อยสองตัวนี่หมื่นห้าร้อย เอา ถามราคาให้เท่านี้เลยพี่น้องครับ เบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน พ่อซื้อบ่ รอดรอดหมื่นเท่าไหร่เอารอดหมื่นเท่าไหร่ เจ้าตัวเล็กใช่ไหม ตัวเล็กสี่พันห้า <laughs> เออ ก็ตอนอยู่ครับตัวนี้หมื่นหมื่นห้าร้อยได้สองสองตัวนี้ ลูกนี่สี่พันห้า เนี่ยนี่มันเป็นอย่างนี้กัดบอกแล้วอย่างนี้ เล่ ไทยแลนด์ ไทยแท้เนาะเอา เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้เด้อ บ่คือว่าตัวนั้นว่าเดี๋ยวถามไปก่อนเอาคน วันนี้ว่ามีโทรศัพท์มามามาเอาผูมาเร็วเท่าไหร่เนี่ยตัวผูนี่ ถูหน่อยเท่าไหร่
ทุกผู้น้อยหมื่นสามพันหาครับ
โอ้เนื้อลายอยู่นี่เนาะหมื่นสามพันห้าเนาะ หมื่นสามพันห้าเด้อพี่น้องครับเอา คืออยู่คืออยู่คืออยู่ หมื่นสามพันห้า มีจักตัวมั้ย
สองตัวครับ
อีดำเห็นบ่
ครับ
อีดำสำคัญบ่
ครับราคาเดียวกัน
สำคัญเด้อสีดำ สีดำสีดีสีบ่ตกเอาเนี่ยนี่มันง่วงยังไงคือหยัง
บัวดำครับ
<laughs> โอ้ย บ้ามันในนอกหรือหยังบ้ามันแต่มันคือดำวะ หมื่นเท่าไหร่ก็ตัวนี้สำคัญ
หมื่นสามพันหา
สำคัญเนาะอ้ายเนาะ โอ้ยมื้อนี้คนมาหลายพี่น้องครับคึกคักเด้มาหาซื้อง่วงกันมื้อนี้ เอาเอาเบอร์มาที่ไหนเร็วโทรมา
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่สองหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด ครับเอาไหม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่สี่ สองหนึ่ง
เออเอา
สองสองหก
เอาไหมอีกก็มันน่าโหด
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่สี่
ครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสองหก
เออเอาหมื่นสามพันห้าร้อย เอาตรงนั้นติดขาแล้วไว้ตอนนั้นนั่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 น ปลดขายนั้นสิลมแน่นั่น บ่แล้วมันสิลมดี งัวเกินขึ้นไปกองซะแล้ว เออลดเลย หมื่นสามพันห้า อยู่ในเกียร์นี่นะครับ ใครจากเมืองงัวเหล่เนี่ยแต่ว่ามันนี่ผมขึ้นไล่สดว่าได้พี่น้องเพราะว่ามันเกิดปัญหาอย่างผมผมไล่แล้วเมื่อกี้มันบ่ขึ้นสัญญาณไหม ก็เรียกว่าได้ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวจะไปตั้งกล้องใหม่อยู่ โอ้ย เมื่อยเลยมื้อนี้นั่งเบิ่งเขากู้ภัยอยู่จังหวัด ลำปางแม่พี่น้องเรือล่มเด้อพี่น้อง แต่อีตนเนาะ นักข่าวจะจักลอยน้ำเป็นบ่เป็นเด้อ นี่งัวดำงัวดำ งัวไอเลียนเด้อท่านี่ โอ้มื้อนี้เฒ่าแก่เขาหลายเลยมื้อนี้เว้ย พี่เฒ่าแก่ยืนเต็มเลยพี่เฒ่าแก่ ของไผตัวใหญ่ๆนี่เขาพ่อวะ พ่อไอเลียนบ่ ไอเลียนกำลังขายงัวอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ เพิ่นบ่อยู่พี่น้องกำลังคึกคักกำลังต่อรองกันอยู่เด้อ เดี๋ยวเข้าไปวงไปคุกวงเขาก่อน สิบเจ็ดไว้ตัวนี้ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันตัวนี้ ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องครับ ให้เท่าไหร่ก็ถามนั่น ให้เท่าไหร่หมื่นเจ็ดนะ <laughs> เออคำนี้หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันตัวนี้ เอาหมื่นเจ็ดพัน ให้ห้างให้เท่าไหร่ให้เขาเท่าไหร่
หมื่นหมื่นสี่หมื่นสี่
นี่ห้างให้หมื่นสี่พี่น้องครับของหมื่นเจ็ด ถ้าเบิ่งแล้วตัวนี้หมื่นมองขายก็อยู่ประมาณหมื่น หมื่นห้าหมื่นหกกับ